คือเป็นธรรมเนียมทุกปีอยู่แล้วว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะมีของขวัญปีใหม่ให้นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่มีวันหยุดยาวๆแบบนี้ ประชาชนก็จะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะ มีข่าวดีมาจากทางกระทรวงคมนาคมค่ะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็ออกมาบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบของขวัญปีใหม่ประจำปี 2569 จากกระทรวงคมนาคม ชุดของขวัญปีใหม่เนี่ยก็รวมหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทุกรูปแบบทั้งถนนรถไฟรถไฟฟ้ารถโดยสารเรือและการเดินทางทางอากาศด้วย ที่กระทรวงคมนาคมจัดไว้ของขวัญสำหรับปี 2569 นี้มีอะไรกันบ้าง ใครที่จะขึ้นมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 หมายเลข 9 ขึ้นฟรีนะคะ แล้วก็เปิดใช้ชั่วคราวทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 หรือว่า M6 เส้นบางปะอิน นครราชสีมา แล้วก็มีการยกเว้นค่าผ่านทางทางด่วนหลักๆ หลายสายก็คือขึ้นทางด่วนฟรีนั่นแหละ ทั้งบูรพาวิถี กาญจนาภิเษกเฉลิมมหานครศรีรัตน์และอุดรรัตยาค่ะนอกจากนี้เปิดให้จอดรถฟรีในสนามบินสังกัดทอท.และมีการเตรียมประสาน 6 สายการบินไทย ลดราคาค่าโดยสารจากเพดานสูงสุด 30% ในเส้นทางยอดนิยมด้วยนะคะแล้วก็มีการเพิ่มเที่ยวบินแล้วก็ที่นั่งรองรับการเดินทางในช่วงปีใหม่นี้ด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมล่องเรือไหว้พระ9วัดรับปีใหม่ อันนี้ก็ฟรีด้วยนะคะ ด้วยเรือไฟฟ้า My Smart Ferry แล้วก็มีการขยายเวลาเดินรถไฟฟ้า MRT ทั้งสายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สีเหลือง สีชมพูต่อเนื่องถึงเช้ามืดในวันปีใหม่ด้วย ส่วนรถเมล์ขสมก.ก็มีการเพิ่มเที่ยวรถด้วย แล้วก็ขยายเวลาเดินรถสายที่เชื่อมงานสวดมนต์ข้ามปีในวัดสำคัญนะคะ รวมไปถึงรถโดยสารบขส.จัดโปรโมชั่นไปก่อนกลับที่หลัง ลดค่าโดยสาร 20% สำหรับผู้จองตั๋วผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ